สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนคำไทยแท้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อันดับแรกเราไปดูความหมายของคำไทยแท้นะคะ คำไทยแท้หมายถึงคำดั้งเดิมที่ไทยมีใช้อยู่แล้วค่ะ ลักษณะของคำไทยแท้นะคะ ข้อแรก มีลักษณะเป็นคำโดด ส่วนมากเป็นคำพยางค์เดียว เช่นคำว่า พ่อ แม่ นั่ง นอน เสือ ฟ้า และมีความหมายในตัว คือเราไม่ต้องแปลซ้ำนะคะ คำไทยแท้ที่มีหลายพยางค์แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คือการกร่อนเสียง ได้แก่ ตาวัน กร่อนเสียงเป็น ตะวัน สายดือ กร่อนเสียงเป็น สะดือ หมากม่วง กร่อนเสียงเป็น มะม่วง ลักษณะที่ 2 คือการแทรกเสียง เช่นคำว่า ลูกดุม แทรกเสียงเป็น ลูกกระดุม นกจอก แทรกเสียงเป็น นกกระจอก ลูกเดือก แทรกเสียงเป็น ลูกกระเดือกค่ะ และลักษณะที่ 3 คือการเติมพยางค์หน้า เช่นคำว่า ทำ เป็น กระทำ โจร เป็น กระโจน เดี๋ยว เป็น ประเดี๋ยวค่ะ ลักษณะข้อที่ 2 นะคะ คือสะกดตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดของไทยทั้งหมด 8 แม่ ได้แก่ แม่กก แม่กบ แม่กด แม่กน แม่กม แม่เกย แม่เกิว และแม่กงค่ะ เช่นคำว่า จัก สะกดด้วยแม่กก กับ สะกดด้วยแม่กบ ปัด สะกดด้วยแม่กด กิน สะกดด้วยแม่กน นม สะกดด้วยแม่กม เนย สะกดด้วยแม่เกย แก้ว สะกดด้วยแม่เกิว แดง สะกดด้วยแม่กง เป็นต้นค่ะ ลักษณะข้อต่อไปนะคะ คำไทยแท้มักมีรูปวรรณยุกต์กำกับ เช่นคำว่า ปา ป่า ป้า ปา หมายถึง ซัดไปด้วยอาการยกแขนขึ้นสูง แล้วเอี้ยวตัวค่ะ ป่า หมายถึง ที่ที่มีต้นไม้ต่างๆ ขึ้นมา ป้า หมายถึง พี่สาวของพ่อ หรือพี่สาวของแม่ คำเรียกหญิงที่ไม่รู้จัก แต่มักมีอายุแก่กว่าพ่อหรือแม่นั่นเองค่ะ ลักษณะข้อที่ 6 นะคะคำไทยแท้ไม่นิยมตัวการันและคำควบกล้ำค่ะ เช่นคำว่า เด็ก วิ่ง เล่น ใน สวน ยกเว้นคำว่า ผิ หมาก เยียนะคะ ที่มีทัณฑฆาต เช่นคำว่า ผิ หมายถึง หากว่า แม้ว่า หมาก หมายถึง ผี ยักษ์ หรืออมนุษย์ค่ะ เยีย หมายถึง งามยิ่ง งามเพริศพริ้งค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคำไทยแท้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ